จริงๆเธอน่ะเหรอเธอรู้เต็มอก ใหญ่จึงมาเพ้อพกโกหกหน้าตาย สวัสดีครับ เท่ห์ อุเทน พรหมมินทร์นะครับ ผมนอกจากจะได้ฟังเพลงเพราะๆจากพวกเราแล้วนะครับ ก็ยังได้ฟังธรรมะดีๆนะครับ จากพระมหาสมปองนะครับ และแม่ชีศันสนีย์ด้วยนะครับ แล้วพบกันนะครับที่ Royal Jubilee Ballroom นะครับ Impact เมืองทองวันที่ 30 กันยายนนี้นะครับ
จองบัตรที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์และเสถียรธรรมสถาน 082 571 1189
สวัสดี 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 ด้วยธรรมะสวัสดี สวัสดี สวัสดี ด้วยธรรมะสวัสดีจาก